นิทานอีสปเรื่อง หมูป่าผู้ไม่ประมาท กลางป่าใหญ่ที่เงียบสงบ มีหมูป่าตัวหนึ่งกำลังลับเขี้ยวอันแหลมคมของมันกับโคนต้นไม้ใหญ่ มันทำอย่างตั้งใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับกำลังเตรียมตัวเพื่อสิ่งสำคัญบางอย่าง ในขณะนั้น สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันเห็นหมูป่าทำท่าทางแปลกประหลาด จึงหยุดดูด้วยความสงสัย เจ้าหมูป่า เจ้าทำอะไรน่ะ สุนัขจิ้งจอกถาม ข้ากำลังลับเขี้ยวของข้า หมูป่าตอบโดยไม่ละสายตาจากต้นไม้ เพื่ออะไรกันล่ะ ป่านี้สงบมาตลอด ข้าไม่เห็นว่าจะมีอันตรายอะไรเลยนี่ สุนัขจิ้งจอกยังคงสงสัย หมูป่าหยุดลับเขี้ยว แล้วหันมามองสุนัขจิ้งจอกอย่างใจเย็น เจ้าพูดก็ถูก ป่านี้สงบจริง ไม่มีวี่แววของศัตรูหรือภัยใดๆ มันพยักหน้า แต่นั่นแหละคือเหตุผลที่ข้าต้องเตรียมตัวไว้ให้พร้อมอยู่เสมอ สุนัขจิ้งจอกเลิกคิ้ว ข้าฟังไม่เข้าใจ ถ้าไม่มีภัย แล้วจะเตรียมตัวไปทำไม หมูป่าตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เพราะเมื่อภัยมาถึง มันไม่เคยส่งสัญญาณเตือน ข้าไม่อยากรอจนถึงเวลานั้น แล้วค่อยวิ่งหาที่ลับเขี้ยว มันจะสายเกินไป สุนัขจิ้งจอกนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะหัวเราะเบาๆ เจ้าหมูป่า เจ้าคิดมากเกินไปกระมัง หมูป่ายิ้มอย่างใจเย็นแล้วพูดว่า บางทีเจ้าอาจพูดถูก หรือบางทีเจ้าอาจพูดผิด แต่ข้าขอเลือกจะเตรียมพร้อมไว้ก่อน เมื่อได้ฟังเช่นนั้น สุนัขจิ้งจอกก็ได้แต่เงียบไป ไม่พูดอะไรอีก มันเดินจากไปพร้อมความคิดมากมายในหัวของมัน และเจ้าหมูป่าก็หันไปลับเขี้ยวของมันเพื่อเตรียมพร้อมต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ในเวลาสงบก็ควรเตรียมตนให้พร้อมอยู่เสมอ เพราะเมื่อภัยมาถึงจะได้ไม่ประมาทจนสายเกินไป หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ